ลงจุดตรงห้องเรียบร้อย ปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน
ไผ่สีทอง
ไผ่สีทองจงโชคดี 3 2 1 ไป
เอาคำมากก็ขึ้นงามเถอะบัด ตายซื่อ
ที่รี่เลย
โอ้ยเนาะ
ล่างงาม30ล่างไปลูกล่างไป40อีกอึดใจเดียว
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
15 50ตีลังกาเอ๊ะ หางดี
หางดีนะครับ
ทำบางหน่อยติดตามครับ ครับหมุนตีเป็นวงแคบๆอยู่ เหนือควันไล่ขวาง เหนือควันไล่ขวางขึ้นไปอยู่จุดกึ่งกลางของควันไล่ขวางครับปลายควันสุดครับ ครับหมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆครับตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กเหมือนผีจอยเลย
ตัวเล็กมากนะครับ เหมือนทองภักดี
โอ้มันบดต่ำเด้อมันโตน้อยๆ
เบาได้ เบาได้นะครับ400นะครับ
ครับบางหน่อยติดตามครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ คอยติดคอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆ ถ้าลัดควันมองมันตี
240 ขึ้น
ต่อเหมาะขึ้นไปนั่นเด้อถ้าลัดมองหันนะครับ ครับแมนผู้มีกล้องก็เตรียมจ้องเข้าไปหันนะครับ ตอนนี้พันติดควันมองหันแล้วก็ไล่ขึ้นไปทางเอียงซ้ายไปน้อยนึงนะครับ ครับมันสิเข่างามบ่มันอาจสิบ่เข่านะครับ ครับหางมันกำลังสิเข้ามาด้านซ้ายของหมองควันต้องมองครับแล้วมันสิเป็นกลุ่มควันนี่มันเป็นเอ็นๆน้อยๆครับ เคลื่อนโตเข้าไป ครับเคลื่อนมาหากลุ่มควันแล้ว310วิผ่าน
310 วิผ่านไปไผ่สีทองนะครับ
ครับโอ้เบานะครับเบา ครับผม นั่นแหละถ้าเบิ้งมองหลุดควันลงมานะมันสิเป็นผักสีเท่าๆจักน้อยนะครับ เห็นแล้วไป ครับเห็นแล้วก็เบิ้งไปน้ำกันครับ30ผ่าน โอ้ยมันก็สิกินหอดขนพูดแล้ว ผู้เพิ่นบ่ตีก็สร้างแล้วผู้อื่นเพิ่นเล่นอยู่ ครับมันสิมีสีแก่งๆจักน้อยเดียวนะครับอยู่กลางก้อนเท่าๆเด้อนะครับ กลางเท่านี่มันสิมีผักสีแก่งๆน้อยๆนะครับ มันสีเคลื่อนเข้ามองหันนะครับ ครับผู้มีกล้องจ้องไปมองเส้นดำๆไปเด้อ
เทิงเส้นดำๆขึ้นไปแล้วนะ
จ้องไว้จ้องไว้อีกพอโดนดอกมันสิลงมาตอนนี้มันยังอยู่ในเท่าครับ
เท่าน้อยลงมาหาเส้นดำ
ครับจ้องไปมองเส้นดำๆฝอยๆเด้อมันสิลงซ้ายนะครับมีกล้องจ้องไป นั่นมันกำลังสิแตะ ดำๆมองหันแล้วนะครับ85ผ่าน
กินหอดคนแล้ว400
ครับบอกพี่บอกน้องว่า เบิ้งเลข420เลยนะครับ410ไปหา20เลยนะครับ มันสิออกตัวใดหลุดจากพักล่าลงมามันจะเป็นฝาสีออกเป็นสีฟ้าๆนะครับ หันพี่น้องนาทานแนมมามันสิอยู่สูงต้นอยู่ข้างทางขวานะครับต้นสูงกว่ามูนั่นละ ครับเบาดีมาตลอดนะครับสุดยอดมากๆ กายฮอด20 บาทนี่20ผ่าน ครับผม อันโยเหนือปลายไม้แต่มันสิเป็นสีออกสีแจ้งๆก็มูเด้อเป็นสีทองๆจักหน่อยครับ เคลื่อนตัวเข้ามา ครับบังสูงในเด้อนายเด้อ ยังทำไม่ล่าครับ ตามลงมา ตื้อ445
445 นะครับไผ่สีทองทองทอง